เฮ้ย ด่านใหม่ เฮ้ยด่านใหม่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ยผม เอ้ยมันเข้ามาตอนไหนวะ <laughs> ไม่รู้ครับแต่ว่า เท่มาก ไม่ <laughs> รู้จะพูดอะไรเข้ามาเจอด่านใหม่เฉยเลยผมเพิ่งกดเจอเนี่ยอันนี้คือผมก็เล่นมาทั้งวันเลยนะ เพิ่งเจอด่านใหม่กับเขาครับ ครั้งแรกเลย พระเจ้าช่วยสวยมาก ฮิบิลี่ครับ ไหนขอแปะมือหน่อยเพื่อนทำ quest หน่อย เออ อาจารย์เอ๋ตัวเอง มาเอาคืนนี้เสร็จก่อนครับ สวย เป็นด่านสโนว์เหรอไหนขอดูข้างในหน่อยสิ เป็นแมปหิมะ อันนี้เป็นด่านของ The House Master หรือเปล่าครับ อุ้ยมีชั้นสองด้วย เอาแล้วมี ไม่ใช่อ้อมกอดน่าเป็น น่าเป็นไอ้สวิตช์คนตายปะ อ๋อไอ้หย่อยครับ เฮ้ยมันเฝ้าเลย อ้าวมันรู้ด้วย เอ้ยไอ้หย่อยเฝ้ามันยังมีอยู่อีกเหรอ เออช่วยเพื่อนสวย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับ เออ แล้วผมฟื้นฟูไปก่อน เอาหาผมไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอเธอไม่มี <laughs> ไม่เห็นนะดิ ไม่ เอ้ย ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นหรือมันไม่ยกวะ ไม่รู้ แต่ผมเนียนก่อน ผมเนียนก่อน เห็นไหม please เพื่อน หรือถ้าเขามายกช่วงนี้ผมว่ามีเฮแน่นอนนะ เพราะว่าผมมีกระตุกไม้นะ ผมมีกระตุกไม้ เอ้ยไม่อุ้มเลยเว้ย ไม่เป็นไร ไม่อุ้มเพื่อนก็ปั่นฟรีครับ เฮ้ย what the fuck Oh my god เพื่อนทำอะไร <laughs> โอ้โห ผมสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ทำอะไรเพื่อนเนื้อ โอ้ยยังมีเพิร์กยกไม้จริง โอ้โหเสียไม้เป็นหนึ่งแผ่นเลย รอบสวยเลยเนี่ยตรงเนี้ย มีเครื่องตรงไหนอีกไหม โอเค มีไม้ตรงนี้ เบ็ดเมนต์อยู่ตรงนี้ ตรงตรงนี้โดดได้ ตรงนี้มีโทเทม แกะก่อนเลยครับ อือหือ สวย เหลืออีกสาม จริงๆเราควรจะปั่นให้เร็วกว่านี้ ตรงนี้อ้อมไปได้ปะ อ้อมได้ ตรงนี้ได้มีเครื่องหนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ มีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเอากองนี้ก่อนครับ ตัวนี้ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้ลงได้ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอบวน ตรงนี้ตันมีคนแข่งตาย โอเค เราจะปั่นตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ก็มีคนหนาวตายครับ โอเค เครื่องกับ อาดัมฟรันก็น่าจะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวผมปั่นตรงนี้ไปรออีกเครื่องหนึ่งนะ มาปั่นด้วยกันเพื่อน ด่านใหม่รู้สึกว่ามันแคบอยู่นะ สำหรับผมอะ ค่อนข้างแคบเลย น่าจะความกว้างเท่าๆไอ้ด่านนั้นปะ ด่านของอีกา ด่านชื่อด่านว่าอะไรวะ สุสานไม่ใช่ สุสานปะ หรือเมืองร้างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้ที่ด่านมันแคบๆอ่ะด่านของอีกานะครับอันนั้นก็แคบเหมือนกันครับ ด่านแคบอย่างเงี้ยเจอเวลาเจอพวกด็อกเตอร์เจออะไรพวกนี้มันปวดหัวมากนะคือ ulti ยังไงก็ แทบจะโดนอ่ะ ulti เกินเกินครึ่ง map เลยมั้งนี่ ulti ทีนึงอ่ะครึ่ง map มันหนีโอกาสหนีค่อนข้างยากนะครับ เอ้า เราเพื่อไปโดนตรงนู้น ไอ้เรื่องนี้ โหมีเนินอยู่ตรงนี้ด้วย ปั่นเลย ผมปั่นชิว ลงปั่นชิวแล้วแขวนเลย เออ ไปที่อื่นต่อช่วยสิครับโอเคเพื่อนไปช่วยแล้วครับ อ๋อตัวนี้มีเนินวิ่งขึ้นลงเลยครับ สวยงาม สวยงามสวยงามแมปก็ค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยอ่ะ อาจจะเข้าธีมกับ หิมะช่วงนี้ด้วยครับคริสต์มาส หรือว่ามันหรือว่ามันเป็นหิมะตกแค่ช่วงเทศกาลวะ พอคริสต์มาสหายไปมันก็จะกลายมาเป็นแมปปกติ หรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ๆวิ่งก่อน แล้วก็วิ่งอ้อมกลับมา เราปั่นตรงนี้เลย เอาโหเขามีล็อกมรณะครับ เขามีล็อกมรณะ เขามีล็อกมรณะ เอาโห ความปิงนี่มันอะไรกัน เอาฮุกอยู่ข้างหลังเองอะเพื่อน โอ้โหแล้ววิ่งผ่านไม้ยังตึง แล้ววิ่งผ่านไม้ยังตึง แล้วแขวนตรงนี้เลยเออ สวยเพื่อนมาได้ มาได้เพื่อนสบาย เพื่อนมาได้เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนฮัลโหล มาได้เพื่อนมาได้มาได้ เออ อยู่ไปก่อนครับ มีโฟกลิฟต์แช่แข็งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปย้ำเครื่องเมื่อกี้ให้มันเสร็จก่อนดีกว่าครับ ไป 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 เอาคืนนี้ให้เสร็จ มันกระทืบลงไปแล้วอะ แต่เครื่องมันยังปั่นอยู่ครับ มันยังปั่น โอเค ครึ่งนึงอยู่ ไป รีบปั่นกันเถอะเพื่อน อีกเครื่องเดียวละ ฮิวก่อนไหม อย่าโลกสิเพื่อน เราโลกคนเดียวก็พอ เราอยู่สูงมุมนี้ดีครับ มอง killer ได้ง่าย เห็นทุกมุมเลยนะเวลา killer มา เหมือนป้อมปราการอดัมฟรานกำลังวิ่งหนีอยู่ครับช็อตนี้ อดัมฟราน แล้วเหมือนมันจะ มาสวยครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยประตูมีซ้ายขวา โอเค แล้วผมจองประตูนี้เลย แล้วผม ง้างเปิด ใจเย็นนะ อุ๊ย อื้อหือ แต่คนนี้ยังไม่โดนสักเฟสครับ แต่ไฟเข้าประตูอ่ะมันเฝ้าได้นะ ผมบอกเลย ไฟเข้าประตูแล้วอ่ะมันเฝ้าได้โดยที่ไม่มีหลอดดิ้นครับ อารัมฟานก็กำลังเปิดอีก โอ้โห มันรู้ซะด้วย รู้ซะด้วย มันรู้ซะด้วย เพื่อนไปช่วยกันเร็ว เพื่อนไปช่วยกันเร็ว เออ ช่วยกันเร็ว อ้าว เออช่วยเพื่อนได้อยู่ สวยงาม เอ้ยเอ้ยทำไมหน้าโหลดเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยทำไมหน้าโหลดเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะ ตอนนี้เที่ยงคืนครับ หรือว่าเกมมันอัปเดต แมปใหม่เข้ามาพอดี แล้วมันเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ เปลี่ยนหน้าอะไรด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ แล้วส่องไฟ เออ แล้วส่องไฟ เออ รัมฟรานครับ กำลังเดิน เดินชิว ส่วนบิ๊กโทมัสอยู่หน้าประตูเป็นที่เรียบร้อยครับ เมกพยายามวิ่งมาเรียกอดัมครับเมกพยายามวิ่งมาเรียกอดัมครับอดัมอดัมยังชิวอยู่ครับอดัมยังไม่เจ็บครับยังชิวอยู่อดัมยังเดินเงียบอยู่ครับยังชิว มันจะรอ killer หรือเปล่า เอาแล้วเมกออกไปไปที่เรียบร้อยครับเหลืออดัมฟานอยู่คนเดียวเขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ คิดจะทำอะไรอยู่ไม่ทำยังไงจะรอ killer รอ killer ไหมหรือยังไงไปจู้ทุกทีสักรอบไม่เพื่อนสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองไปไหมป่าระเบิดโชว์ไปที โอเคแล้วก็ชี้ไปครับได้มาแปดหมื่นสี่แต้มบวกอีกหนึ่งโหโมลิแดงมาด้วย เอาโมลิแดงมาด้วย โอเคครับผมสลับแกเบรียลโซมากับด่านใหม่พอดีเลยค่อนข้างสวยมากถือว่ามันอัปเดตใหม่ไม่รู้แต่ว่าหน้าล็อบบี้อะไรมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเกมก่อนนั้นที่ผมเล่นไปเยอะๆก็ไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบาย